สมอซ่านไง ที่วางแผนการเพื่อจะฆ่าองค์ราชินีเมืองนี้และราชธิดา จันทิมาพร พวกมันตายจากโลกนี้ไปวันไหนฉันจะเป็นสีตะไคร้เด็ดพ่อ ฉันได้เป็นองค์ราชินีเข้าใจไหม
อ๋อนี่ใจน้องตั้ม
ใช่ ต่อไปถ้าฉันได้เป็นราชินีพี่บองหลาได้เป็นนายก
ร้อยว่าไป กูเป็นนายกเองเลยโยบายหมด
นี่
เออ
ในคุณลองเล่นนโยบายที่ เออสวัสดีครับท่านนายกบองหลา
ว่าไงกับท่านรองหม้อ
แล่กูเป็นพระรายเลย เออผมไม่ได้เป็นท่านรองหรอกครับ
แล้วคุณเป็นอะไรครับ
ผมเป็นนักข่าวครับ
อ๋อนักข่าว
ครับ
มาจากช่องไหนครับ
ช่องคลอดนะ
อ่า ร้อยไหนก็จากเก้านะ
ท่านนายกครับ
ครับ
ผมจะสัมภาษณ์ในฐานะผมว่าเป็นประชาชนนะท่านได้เป็นนายก ท่านจะสังกัดพรรคไหนครับ
พักผ่อนนอนหลับครับ
เจอพรรคคณะเหลือกแล้วก็ ไม่ต่ำปรีได้เลย นโยบายของท่านคือมีนโยบายอะไรบ้าง
แล้วแต่คุณจะบอกมาเลยว่าความเดือดร้อนของประชาชนมันมีอะไรที่มันหนักหนาอยู่
คือตอนนี้ปัญหาความแตกแยก คนไทยไม่ค่อยสามัคคีคนไทยไม่หันหน้าเข้าหากัน ท่านจะทำยังไงให้คนไทยหันหน้าเข้าหากัน
รณรงค์ให้คนไทยขี่รถสองแถวครับ เวลาไปไหนจะได้นั่งหันหน้าเข้าหากัน หันหน้าออกนอกก็จะล้อมันกินหน้าแข้งเลยนะครับครับครับ
ร้อยนโยบายนายกบองลา
ผมประชุมในสภาโพลงแล้ว
ท่านนายกครับ
ครับ
ตอนนี้หมูขึ้นครับ ถ้าท่านเป็นนายกท่านจะทำไงให้ปัญหาเรื่องนี้คลี่คลาย ท่านจะทำยังไงอยากให้หมูขึ้น
อ๋อตำข้อไปสูงครับ ดับอิฐให้พ้นหัวรับรองว่าหัวก็ไม่ขึ้นครับครับครับ
ร้อยนโยบายเขา ท่านนายกตอนนี้กุ้งก็ขึ้น
ท่านรู้ได้ไงครับ
ถ้ากุ้งไม่ขึ้นก็คงไม่พ้นลูกเขือไปมากขนาดนี้
อ๋อเหรอครับ
ราคาข้าวของในท้องตลาดแพงหูจีเลย ท่านนายก
ครับ
ท่านได้เป็นนายกท่านช่วยทำหน่อยนะบริหารหน่อย ไข่ตอนนี้แพงครับฟองละสามสี่บาทห้าบาท
ถ้าผมเป็นนายกไข่เหลือฟองละบาท
ไข่ไก่เลยครับ
ไข่มดแดงครับ
อดกันตายโหงชาติกู ว่าบ้า แกงปีนโยบายเขาเรื่องเรื่องนั้นนั้น กับเป็นปนันกับเพื่อนนินทาตายโหง
พี่บองหลาไม่กลัวคนนินทาเลยคะ
ไม่กลัวหรอกคนนินทานี่ก็นินทามาตั้งแต่ทำให้ปู่ย่าตาทวด
จริงเหรอพี่
ครับ นี่เราเล่นนั่งแหลกๆกันไหมเพื่อนนินทาไต เล่นนั่งแหลกๆเพื่อนวายไม่ใช่เล่นเป็นนั่ง มาดังไม่นั่งตาบอด พอดังก็ตึงหายมันดังได้กับตาบอดใช่
อืม
ไม่ไหวได้มันก็แล้ว แต่ไม่ดีน้อยกัน
ฮาเด้อ
พี่บองหลามีเรื่องคนนินทาไม่กลัว
ไม่กลัวคนนินทานี่มันนินทาได้ปุยขนาดกับพระพุทธรูปเหมือนอย่างเตติง มันไม่มีอะไรแน่นอนสมัยโบราณกูเล่าให้ฟังสักเรื่องมึงลองตั้งใจฟัง
จอย
เรื่องคนนินทาคนไม่จบสิ้น
ปันเปลือ
เขาว่าที่วัดแห่งหนึ่ง มีพระองค์หนึ่งไปบวชอยู่
ฮา
เนื้ออายุนี่ประมาณยี่สิบเอ็ดปี
เจ้านักแต่ไปบวช
เออลาพ่อไปบวชบวชเรียนวิชาแล้วเรียนพอรู้หนึ่งพรรษาลาสิกขาบท กันนี้พอมารู้ว่าลูกครบวันซึกแล้วพอกระจากบ้านเคมาแกลบ
ไปน้อย
ไปวัดไปรับลูก
ปันเปลือลาวมาเกรบ
มาแกลบตัวเล็กๆกัน ไปถึงกาไอ้ลูกขึ้นหนังลังมาลาเจ้าอาวาสแล้วก็พอเดินตามลูกมา